ใครจะไปถามว่าพี่ครับมันลงรถยังไงครับ บ้านะเสียหน้ามากเลยแหละถ้าเกิดไปถามน่ะ เฮ้ย นี่มัน ไม่นะ จูดเบลลิงแฮมเฮ้อ หายจืด บ้าเอ้ยกูอิจฉาเธอเกิน เฮ้ย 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 อิจฉาว่ะ เฮ้ย เอาฉันออกไปจากความสัมพันธ์นี้สักที อิจฉา อิจฉาตาร้อนเลยอ่ะ เฮ้ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เกม FiveM ที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้คือ มันมีกลุ่มวัยรุ่นไปทำร้ายคนอื่นสินะ ไอ้พวกเด็กเหี้ยพวกนั้น แล้วเขาก็ปักปั๊มว่าเกมนี้มันเป็นเกมขยะ เราต้องปิดมันไอ้สัตว์เอ้ยกูเพิ่งเล่น3 วัน แล้วกูไปศึกษามาอย่างดี1 อาทิตย์กูไปดูแต่คลิป FiveM ที่เขาเล่นกันมาเล่นกันยังไงวะไปอ่านกฎไอ้เหี้ย กูยังไม่ได้กดใหม่แล้วด่าคนอื่นเลยสักครั้งเลยนะมีแต่คนอื่นแต่มันด่ากู พอไปอ่านคอมเมนต์ก็เจอแต่ว่า คนที่เล่น FiveM น่ะมันเป็นขยะโหพี่ ขยะก็มีหัวใจเนอะ เอาตรงนะครับไม่ว่าจะเล่นเกมไหนมันก็มีขยะอยู่แล้วแหละไม่ต้องห่วงหรอกบางคนน่ะมันเป็นสันดานครับ เอาละครับคุณผู้ชมในที่สุดผมก็หาที่เบิกรถได้แล้วหลังจากใช้เวลาไป10 นาทีเย้ ปริ้นมาอย่างเราน่ะ มันก็ต้องพักกันบ้างเพราะว่าช่วงนี้เซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่ แล้วไปหาดูคลิปก็ไม่ได้ด้วยว่ามันเบิกตรงไหนวะ โอ้ยเนาะลำบากลำบน เสียงอะไรที่หนึ่งที่หนึ่ง มันรัดเข็มขัดยังไงวะ คุณไม่ต้องสงสัยเรากำลังซาวปุ่มอยู่ อ๋อ B ทุกคนจำไว้นะครับว่าปุ่ม B นะครับรัดเข็มขัด แล้วตอนนี้ผมก็จะไปฟาร์ม อะไรวะ ไข่ดีครับ เอ๊ะ ปัญญาอ่อนอีกแล้วกู ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงไข่กระตัก ฉันมาแล้วไข่จ๋า กดค้างโอเค auto เหรอ auto คือ auto คือ เอาละ ในที่สุดฉันก็ได้ฟาร์มไข่ ตอนนี้น่ะเหรอ แต่ว่ามี auto แบบนี้ฉันคงหลับแย่เลย โหมด auto นี่มันทำให้ฉันชีวิต ดีดีแต่ว่าอาจจะหลับได้ทีนะ ทุกคนไม่พูดอะไรกันเลยกูคงไม่เปิดไมค์แล้วลั่นนะ <laughs> ฮึบมาแล้วครับ เอาละ เอ๊ะ มันทำอะไรเนี่ย ผู้ใดทำอะไรกันน่ะ กด แล้วก็ enter เฮ้ย นี่มัน ไม่นะ จูดเบลลิงแฮมเฮ้อ หายจืด ถ้าเกิดไม่ลั่นนะก็จะด่าคอใครมันมาจูดแถวนี้วะ กลัวซะเหลือเกินมันดูยังไงว่าเราพูดเราไม่พูดวะ เราเสียว โอ้ เราจะว่าให้ใครมาจูดแถวนี้ <laughs> มันดูยังไงวะว่าเราพูด โอ้อาแคเหรอมาฟะ อย่าให้เธอได้กี ถ้ามีวิตามิน ไม่ต้องกีของอันตกุดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจ่าครับ จ่าครับ ทำไมผม auto farm ไม่ได้ครับเนี่ยผมกดค้างนะครับจ่าครับ หรือว่านี่แกรู้งั้นเหรอที่ฉันบ่นตอนนั้นว่า แต่ว่ามี auto แบบนี้ฉันคงหลับแย่เลย มันสบายเกินไปฉันอาจจะหลับก็ได้ auto ของแกน่ะ บ้าเอ้ยไอ้สารเร็วนี่แก ฉันกดแบบนี้เลยเหรอ <laughs> ทำไมเขาแต่งตัวเต็มยศจังวะวันนี้วันอะไรวะ อ๋อตรุษจีน วอไอ้นี่ <laughs> กูก็มั่ว เฮงเฮงเฮง พูดไปเรื่อยนะ คุณผู้ชมครับดูต้นข้าวต้นนี้สิเม็ดเหลืองสวยแล้วก็ บ้าเอ้ยพวกแกนี่มัน ทำให้ฉันอิจฉาเลยนะ ไอ้หนุ่มนั่นมันแทบไม่ได้เดินให้ผู้หญิงแบกกูอิจฉาวะ กูอิจฉาซะเหลือเกินมึงไม่มีตีนเดินเองเหรอไอ้หนู โอ้ยนี่มันจะแบกของจริงนี่แม่นาง เฮ้ยกูอิจฉาว่ะไม่ไหวจริง เฮ้ยพอสายเท้าเลยอิจฉา มันไม่มีตีนเดินเองจริงอะ ใจนึงก็กลัวว่าไม้ที่ลั่น บ้าเอ้ยกูอิจฉาเธอเกิน เฮ้ย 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 อิจฉาว่ะ เฮ้ย เอาฉันออกไปจากความสัมพันธ์นี้สักที อิจฉา อิจฉาตาร้อนเลยอ่ะ เฮ้ย เอาล่ะผู้ชมครับผมจะไปเติมน้ำมันแต่อันดับแรกคือผมเติมไม่เป็นเพราะเราเล่นครั้งแรก <laughs> ปึ๊บ จอด อันนี้ แม่จ๋าหนูลงรถไม่ได้ค่ะแม่แม่ค่ะแม่แม่ แม่ เหี้ยแล้วลงรถไม่ได้ฮะ เอาละครับสุดหล่อคุณพร้อมก่อนลงรถไม่ได้แล้วครับ เอาละคินมันจบแล้วมันแคสครับ เอาล่ะครับคุณผู้ชมผมกลับมาแล้วแต่ตอนนี้ผมยังไม่เข้าไปเติมนะครับ คุณเห็นผู้หญิงที่วิ่งอยู่นั่นไหมแล้วก็รถที่กำลังจอดซ่อมอยู่ <laughs> ผมเขินอะ <laughs> ทำไมเป็นกลัว <laughs> ฉันกลัวเธอเหลือเกินเอาไปใครขี้หน้านะ แม่งลงไม่ได้จริงๆนะเนี่ย มันลงไม่ได้วะ F และ F อีกจะลงไม่ได้ ป่าเอ้ยเอาไป <laughs> ใจหนึ่งก็ไม่กล้าถามสิใครจะไปถามว่าพี่ครับมันลงรถยังไงครับ บ้านะเสียหน้ามากเลยแหละถ้าเกิดไปถามน่ะ ถามปุ่มไปก่อน ไปอย่างวะไปที่พี่ไปที่ ผู้หญิงไปไหนแล้ววะ หรือ ไปแล้ว สาวสาวต่อ โอเค อ้าว ทุกคนครับ ผมจะบอกให้นะฮะการลงรถคือ เราปลดเข็มขัดก่อนแล้วค่อยลงรถนะฮะ ทุกคนยังไม่รู้สินะ ถือว่าผมเป็นหนูทดลองให้ทุกคนดูก็แล้วกัน กุย ต่อไปก็คือ แตงโมแตงโมแตงโมเฮ้ยอย่าเลย แตงโมลูกกระตัว เว้ยทางก็แคบเนาะ บอกรัฐบาลมาขยายถนนนะ แตงโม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 ลูกกระโตหวานๆแม่บูลองถือซัมบอ แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกกระโตมั่ง ขาวขาว ขาวจังเลยนะเสื้อนะ ขาว กูก็ว่างแล้ว แต่ขาขาวจริง <laughs> เอาละฉันเสร็จทุกอย่างแล้วถึงตาแกแล้วล่ะไอ้หนู
พี่ครับ
อะ ใครพูดใครวะ จะตื่นเต้นอ่ะ
พี่ครับเอกาแฟนี่มันต้องไป ตรงไหนครับ
อ้าวแล้วกูไม่รู้แล้วครับกูไม่ตอบแล้วกูไม่รู้
ไปพาไปโพครับ
ไม่ต้องโพครับ
เฮ้ยดีนะมีพี่สุดหล่อเขาพูดให้อ่ะ
ไม่ต้องโพใช่ไหมกาแฟ
ครับกาแฟเลย
อ๋อ
10 เม็ดครับกาแฟแก้วหนึ่ง
กาแฟเขาไม่ต้องโพใช่ไหมครับ
ใช่ใช่กาแฟเก็บแล้ว
อ๋อ
ให้มันขายของวะ
โอเคครับ แล้วไอ้ตรงจุดนี้ที่เรากดเข้าไปมันเป็นรูปคล้ายๆเหมือนรถเข็นมันต้องไปทำอะไรต่อ เอาไปขายเหรอครับ
ขายเลยครับขายเลย
อ๋อโอเคครับ
แพ็คเสร็จก็ขายเลย
ว้าวดีนะที่มีพี่สุดหล่อคนนี้เขาตอบให้นะเราก็รู้ไปด้วย เขาหล่อจริงๆเลยนะ ทำไมกูดู <laughs> ฉันดู ทำไมฉันอยู่ท่ามกลางคนหล่อคนสวยวะเนี่ย <laughs>
ปาร์ตี้ขาดหนึ่งครับ
มันแต่งให้หล่อขนาดนั้นวะ
เทลดอยครับท่านหนึ่งติดตัวขอคนละ100ครับ
เฮ้ย เธอต้องโดนใจยากชิบหาย ล็อกตัวไหนนะ <laughs> ล็อกตัวไหนวะ อ๋อ โอ้ยป่าเอ้ย เออโอเค ชิโมซิเบ้ แต่เท่าไหร่นะ โอ้ โอ้ โอ้ยได้หลายอยู่ เอาละ วันเวลาของการฟาร์มมันก็จบลงแล้ว แล้วเราจะทำอะไร แล้วก็ ออกสิครับ <laughs> ลำบาก <laughs> โอเค โอเคครับ งั้น เราจากลากันเลยดีกว่า เฮ้ยไปไหนวะเนี่ย มันมีตู้เก็บไหมนะ แล้วไปตรงไหนวะกูมาร์กมั่วอะไรแล้วกันน่ะ แร่นแล่นแล่น อ๋อ นี่ดิฟ มันว่างอ่ะ เออ ว่าเราจากอะไรดีกว่าไหม อ่ะโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บายบายสุดหล่อปูนพร้อมก่อนนะพูดทำไมวะ <laughs> อืม